สวัสดีกับคุณผู้ชมท่านด้วยนะครับก็อยู่ผม T.Monster Tvคุงครับวันนี้มาสอนทำโอสและก็ combo ของตัวโอสด้วยนะครับ โอเคเรามาเริ่มที่โอสกันก่อนนะครับอย่างแรกนะให้เรารับ quest ตรงนี้ตรงที่รับ quest คล้ายๆพวกเรียวคีครับตรงนี้นะครับนะ และก็นะให้เรา quest มันจะให้เราไปลงไทเอาโอสนะครับให้เรากด warp ไปที่อ่านะครับ ไรเดอร์แล้วก็เมนูสุดท้ายนะครับนี่ ปึ๊บอ่าเราก็อยู่ ตรงนี้นะครับให้เราเลี้ยวมาตรงนี้นะเลี้ยวซ้ายมาเราก็จะเจอไทเอาโอ๊ตตรงนี้นะครับมันจะให้เราเราลงไทเอาโอ๊ตหนึ่งรอบนะเราก็จะได้โอ๊ตมาเลยเดี๋ยวผมลงให้ดูหนึ่งรอบนะครับผม ปึ๊บอ่ากดอันแรกนะครับเป็นไทเอาโอ๊ตให้เรารอก่อนเข้าดันนะ ตัวที่ผมแนะนำก็จะเป็นพวกตัวปืนนะแต่ว่าถ้าเกิดใครที่ อ่าไม่มีตัวปืนก็ใช้โซดาได้นะโซดาก็ตัวโลกริวคีนะครับนี่นะเป็นใช้ได้เหมือนกันนะ จะใช้ตอนที่เราเจอบอสนะครับอ่าตัวนี้นะกรีนกรีนบูนะครับ อ่านั่นเป็นตัว ใช้ปืนนะคืออังเป็นตัวถ้าเออเป็นตัวบินนะครับเราต้องใช้ตัวปืนในการทำ damage นะซึ่งตัวปืนจะทำ damage ได้ดีกว่าตัวพวกอื่นนะครับสำหรับ อ่าดันโอ๊ตแต่ว่า phase แรกใช้ตัวอะไรก็ได้แต่ผมจะใช้โอ๊ตทาจดอนะเพราะว่าสามารถใช้ได้เหมือนกัน เดี๋ยวเรียก combo แป๊บ อ่าเมื่อเราเข้ามาแล้วนะให้เรามาตรงนี้นะครับผมปึ๊บอ่า มาตรงกลางนะ อ่ามันก็จะเกิดเลยถ้าเกิดลงคนเดียวมันก็จะเกิดเลยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดลงหลายคนก็ต้องรอนิดนึงนะ โอเค เดี๋ยวตีก่อน อ่า อันนี้เร็วนิดนึงนะว่าผมมีของนะครับก็เลยเร็วแต่คนอื่นอาจจะช้านิดนึง แนะนำว่าถ้าเกิดใครรู้สึกว่าตัวเองมีของระดับหนึ่งก็ลงคนเดียวได้นะเพราะว่ามันเสกมอนแป๊บเดียวนะครับ โอเค ลงเฟสแรกนะครับ ปึ๊บ อ่าสอง จัดไปฮะ แต่ถ้าเกิดลงคนเดียวคือแบบ damage เราถ้าเกิดเรามีของระดับหนึ่งคือ damage แรงมากเลยนะ <laughs> มอนตายเลยขนาดผมทำ challenge น่ะผมใช้ทาจาดอปกติก็ยังตายได้นะ คือแบบ คือลงคนเดียวก็จะเร็วกว่านะแต่ว่าแต่แบบมันจะช้าเพราะว่าบางคนไม่มีของอะเนาะ อ่าต่อมาเป็น รอบสามนะครับคือจะประมาณสี่รอบนะในการลง คนเดียวนะแต่ถ้าเกิด หลายคนผมจำไม่ได้ว่ากี่คนนะต้องใช้ใช้เท่าไหร่ แต่ลงคนเดียวใช้ประมาณสี่รอบครับ อ่าเข้า phase บอสแล้วนะครับ อ่าตรงนี้เราจะต้องกดกดเหมือนในดันโอดินนะครับไอ้ phase ของอันนี้ครับไอ้ไอ้ด่านของอะไรนะไม่ใช่ phase ดิในด่านของอ่าโอจานะครับก็ต้องกดตามสีแต่ว่าในนี้ต้องกดตามสีนะแต่ว่าผมจะสอนแบบนี้ถ้าเกิดสมมุติเราเข้ามานะครับให้เราขึ้นข้างบนก่อนนะขึ้นข้างบนไปก่อนนะครับมันจะเป็นสีอะไรก็ช่างครับแต่ให้เราขึ้นข้างบนก่อนนะครับ ปึ๊บแบบนี้นะ ให้เรากดไป ปึ๊บอ่าเมื่อเรากดแล้วให้เราหันออกมามันจะมีฝั่งซ้ายกับขวาใช่ไหมให้เราไปฝั่งซ้ายนะฮะ เพื่ออ่ามันมันจะเรียงตามนี้ขึ้นบนก่อนแล้วก็มาฝั่งซ้ายตรงข้ามนะครับตรงนี้อ่า เราค่อยมาตรงนี้ฝั่งขวานะครับก็คือมันจะถูกเป๊ะๆเลยนะครับไม่ต้องจำสีนะ เดี๋ยวผมโชว์ให้ดู ดูซิว่าผมจะถูกหรือเปล่านะครับถ้าเกิดถูกเราจะได้เงินด้วยนะก็คือเป็นดันฟาร์มเงินอีกวิธีนะครับ อ่าเห็นไหมฮะถ้าถูกบอสจะเกิดเลยนะ อ่า ก็จะเป็นอังนะตัวนี้เป็นตัวบินนะก็เราต้องใช้ตัวตัวเอ่อที่เป็นปืนอะถึงจะยิงโดนนะแต่ถ้าเกิดใครไม่มี ไม่มีตัวยิงก็ใช้โซดาได้อะนะครับเป็นตัวยิงกันนะเป็นโลกดิวคิเป็นตัวเริ่มต้น อ่าลูน่าทิกเกอร์ก็ใช้ได้นะ ผมใช้ไทยดอเพราะว่ามันตีเข้านะครับก็เลยใช้ อ่าเรียบร้อยนะครับก็ในด้านนี้ก็จะมีโอกาสออกของก็จะมีประมาณนี้นะก็จะมีโอกาสออกเข็มเข็มขัด อ่าหินนะอันนี้นะครับ นะครับเป็นเข็มขัดหินนะแล้วก็มีโอกาสออกเหรียญนะครับเป็นเหรียญของโอ๊ต อ่าแต่ละสีก็จะมีสีเขียว สีแดงแล้วก็สีเหลืองนะครับอ่าสามสีนี้นะครับ ก็เอาไว้ทำ combo นะ ต่อมาเรามาพูดเรื่อง combo บ้างนะ combo ให้เรา warp ไปที่ยิมนะครับ ปึ๊บ warp ไปที่ยิมปึ๊บ อ่าตรงนี้นะครับ ตัวทำ ก็อยู่โลก นี้นะครับนี่ก็จะมี combo นะซึ่งเราต้องหาเหรียญมามาทำ combo นะซึ่งได้จากดันโอ๊ตนะครับอ่านะ ก็ถ้าเกิดอยากได้สีไหนก็ทำสีนั้นนะครับอย่างเช่นผมอยากได้สีแดงผมก็ทำสีแดงก็คือใช้สีแดงสามเหรียญแล้วก็ใช้เข็มขัดหินนะผมเรียกเข็มขัดหินแล้วกันขี้เกียจเรียกชื่อภาษาอังกฤษ นะก็ใช้เข็มขัดหินอันหนึ่งนะแล้วก็เข็มแล้วก็เหรียญสามเหรียญอันนี้นะก็คือเราต้องใช้สามเหรียญแดงนะแล้วก็เข็มขัดหินอันหนึ่งนะในการในการทำ combo นะครับซึ่ง เวลาทำสามเหรียญเราต้องใช้ Lost Tablet นะซึ่ง Lost Tablet สามารถหาได้ได้จากมอมมี่นะครับก็มอมมี่ตัวทำ double Cyclone Joker เลยนะก็เดี๋ยว warp ไปให้ดูนะครับจะอยู่ตรง ปึ๊บ Mirror Rider หรือเปล่า ผมจำไม่ได้ที่ warp <laughs> ที่ warp มันอยู่ตรงไหนเอ่อ Smart Rider อ่ะอยู่ตรง Smart Rider นะ นี่ครับ ตัวพวกนี้ครับคือ drop เอ่อ Lost Tablet นะ แล้วก็ drop drop Core Medal ด้วยนะ Core Medal อยู่ไหนเอ่ย เดี๋ยวหาแป๊บหนึ่งนะ อ่านี่นะครับ คือ drop สองอย่างนะ Lost Tablet แล้วก็ Core Medal Lost Tablet จะเป็นอันนี้นะครับ นี่อันนี้นี้ครับ อันนี้ก็ใช้ Lost Tablet หนึ่งอัน แล้วก็หินสามสีสามอันสามเหรียญนะครับ ในการทำ combo หนึ่ง หนึ่งอันนะ ส่วนเข็มขัดเปล่าสามารถได้จากในดันหรือว่าจาก craft ก็ได้นะครับ craft ในยิมตะกี้นะที่ผมพาไปดู ส่วนตัวทำ combo อยู่ตรงที่ใกล้ๆกับดันโอ๊ตนะครับ ปึ๊บอ่าตรงนี้นะ ให้เราปึ๊บเลี้ยวมานะ จริงๆทัชดอมันบินได้ <laughs> ไม่ต้องเลี้ยวนะครับ มันก็อยู่ข้างล่างนะเป็นตัวอังนะครับ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะตัวนี้นะครับ คือตัวทำ combo สำหรับ ของโอ๊ตนะครับ อ่าสำหรับ combo อีกวิธีการหาครับ นั่นก็คือการทำ tag นะครับ ก็จะได้มาเป็นเหรียญสามเหรียญเลยนะ ไม่ต้อง craft นะครับผมก็ทำ tag หาได้นะ แล้วก็ได้มืออังด้วยนะ มืออังนี่เอาไป craft อีกทีนะ ก็คือเอาไป craft มันจะเป็นอันนี้นะครับ ปึ๊บ มืออัง อ่า ก็จะเป็น เป็นของแต่งตัวนะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ของเอ่อเพิ่ม damage นะครับ แค่เอามาแต่งตัวเดี๋ยวโชว์ให้ดู เห็นหลายคลิปแล้วนะครับ มีคนถามเนาะ ก็นะครับ นี่ เป็นของแต่งตัวนะครับ ก็คือมันจะลอยอยู่ข้างเรานี่ตลอดเลยนะ นะครับ ถ้าเกิดได้มาก็เอามา craft ได้นะครับ ก็ทำไม่ค่อยยากนะ แต่ตอนนี้คือแบบเข็มขัดของโอ๊ตยังไม่ค่อยดีนะครับ คือต้องใส่เข็มขัดอื่นไปก่อนนะ ก็แนะนำแบบนี้แล้วกันนะ เข็มขัดโอ๊ตตอนนี้คือแบบอย่าอย่าเพิ่งทำ ถ้าเกิดใครแบบไม่ไม่ค่อยมีเวลาก็อย่าเพิ่งทำไป ไปใช้เข็มขัดอื่นได้นะครับ อ้อผมลืมบอกไปนะ ใครจะทำ combo โอ๊ตก็ต้องเวลโอ๊ตแปดสิบก่อนนะครับถึงจะทำได้นะ ก็จะประมาณนี้ในการทำโอ๊ตและก็สอนทำ combo นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด sub เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ลากันไปก่อนแล้ว บ๊ายบายครับ see you บายจ้า เจอกันครับผม